วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา ณ ลานหน้าที่ว่าการอำเภอวัดโบสถ์ นายยงยุทธ จันจันทร์ ประธานสภาเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ นำคณะสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล พนักงานครูเทศบาล และเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลวัดโบสถ์ เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันปิยมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ต่อประเทศชาติ พิธีดังกล่าวจัดขึ้นโดยอำเภอวัดโบสถ์ โดยมีนายพิสิทธิ์วิระขันคำ นายอำเภอวัดโบสถ์เป็นประธานในพิธี นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนชาวอำเภอวัดโบสถ์เข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียง ภายในพิธี นายอำเภอวัดโบสถ์ได้จุดเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ หน้าพระบรมรูปสมเด็จพระปิยมหาราช พร้อมกล่าวน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จากนั้นเป็นพิธีวางพวงมาลาจากหน่วยงานราชการและภาคส่วนต่างๆ ท่ามกลางบรรยากาศอันสงบและเปี่ยมด้วยความสำนึกในพระเมตตาธรรม วันปิยมหาราช ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปี ถือเป็นวันสำคัญของชาติไทย เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงวางรากฐานการปฏิรูปประเทศในหลายด้าน ทั้งการเลิกทาส การปรับปรุงระบบราชการ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และการนำความเจริญก้าวหน้าจากนานาประเทศเข้ามาเผยแพร่ในสยาม เทศบาลตำบลวัดโบสถ์ร่วมรำลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระปิยมหาราช หรือมหาราช ผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย